สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูชะเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคลิปวิดีโอที่ 3 กันแล้วนะคะเรามาดู วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนลองสังเกตในภาพนี้นะคะ มีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าสัตว์ สวยใช่ไหม อยู่ร่วมกัน ครูขอถามเลยว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถที่จะอาศัยอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ อยู่ร่วมกันได้ไหมคะ ช้างกับเสืออยู่ด้วยกันได้ไหม กวางกับม้าลายอยู่ด้วยกันได้ไหมคะ บางชนิดที่เราเห็นในภาพเนี่ย บางชนิดก็อยู่ร่วมกันได้ใช่ไหม แต่บางชนิดก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าอะไรคะ บางชนิดก็กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารใช่ไหม ก็คือกินสัตว์ต่างๆเหล่านี้เป็นเหยื่อด้วยใช่ไหม ทีนี้เรามาดูในระบบนิเวศหรือว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแง่ของการอยู่ร่วมกันและก็การกินกันเป็นอาหารเหมือนเมื่อกี้ที่ครูพูดไปนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 6 ภาวะหรือว่า 6 ความสัมพันธ์ด้วยกัน 1 ก็คือเป็นภาวะพึ่งพากัน 2 ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน 3 ภาวะอิงอาศัย 4 ภาวะล่าเหยื่อ 5 ภาวะปรสิต และ 6 ภาวะแข่งขันนะคะ ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับลักษณะของทั้ง 6 ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในการศึกษาเนี่ยมันจะมีการให้สัญลักษณ์ของภาวะของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตไว้ดังนี้ ก็คือถ้าในกรณีของสัญลักษณ์บวก สิ่งมีชีวิตนั้นจะได้รับประโยชน์นะคะ ถ้าบวกก็คือได้รับประโยชน์ กรณีของเครื่องหมายลบ สิ่งมีชีวิตนั้นเสียประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์ และถ้าศูนย์ล่ะ ศูนย์ก็คือไม่ได้หรือว่าไม่เสียผลประโยชน์นะคะ ฉันไม่รู้ไม่ชี้ฉันอยู่สบายของฉันไม่ได้หรือว่าไม่เสียผลประโยชน์ใดทั้งสิ้นทีนี้มาดู ภาวะแรกก็คือ ภาวะพึ่งพา พึ่งพาในที่นี้คืออะไร สิ่งมีชีวิตสองชนิดอยู่ด้วยกัน แล้วพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แสดงว่าสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์จะต้องเป็นบวกกับบวกถูกต้องไหมคะ ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่ และมีข้อแม้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้ แยกจากกันไม่ได้ ถ้าแยกเมื่อไหร่ฉันตาย ตัวอย่าง โปรโตซัวในลำไส้ปลวก โดยปกติปลวกจะกินเนื้อไม้ถูกต้องไหมคะ เมื่อกินเนื้อไม้เข้าไป โปรโตซัวที่อยู่ในลำไส้ปลวกเนี่ย ก็จะช่วยทำหน้าที่ย่อยเซลลูโลสที่ได้จากเนื้อไม้ให้กับปลวก เมื่อเซลลูโลสถูกย่อยปลวกก็สบายท้องใช่ไหม ในขณะเดียวกัน โปรโตซัวก็ได้รับสารอาหารจากการย่อยเซลลูโลสนี่แหละ คู่นี้ลองนักเรียนลองนึกภาพดูว่า แยกจากกันได้ไหม ถ้าแยกจากกัน 1ปลวกก็ไม่ได้มีตัวช่วยในการย่อยเซลลูโลสถูกต้องไหม อย่างหนึ่งโปรโตซัวก็ไม่มีอาหาร ต่อมา อันนี้ภาพเมื่อกี้ลักษณะของโปรโตซัวนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือพยาธิที่อยู่ในร่างกายของคนนะคะ หรือว่าพวกเชื้อราขออภัยค่ะ พวกจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ที่เป็นจุลินทรีย์ประจำถิ่น อย่างเช่นพวกจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส พวกเหล่านี้จะช่วยทำให้ร่างกายขับถ่ายได้ดีนะคะ ร่างกายจะขาดแบคทีเรียเหล่านี้ แบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์เหล่านี้ไม่ได้เลย ต่อมาภาพนี้ก็คือเป็นต้นถั่วนะคะ ต้นถั่วแบบการ์ตูนน่ารักสักนิดหนึ่ง แบคทีเรียที่ชื่อว่าแบคทีเรียไรโซเบียมอยู่ในปมรากถั่ว ซึ่งหน้าที่หลักๆก็คือช่วยตรึงไนโตรเจนให้กับต้นถั่ว ต้นถั่วจำเป็นจะต้องได้รับไนโตรเจนในการเจริญเติบโตในการสร้างเมล็ดนะคะ ลักษณะของปมรากถั่วก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบคทีเรียอยู่ตามปมต่างๆเหล่านี้นะคะ ต้นถั่วจะขาดแบคทีเรียไรโซเบียมไม่ได้เลย ไม่ฉะนั้นไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตได้เต็มที่ ต่อมา ไลเคนนี้ถ้าเป็นนักเรียนในเมืองจะก็คือเหมือนพวกเรานี่แหละจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเด็กชนบทถ้าพูดถึงไลเคนที่อยู่ตามต้นยางจะอ๋อขึ้นมาทันทีเลย ก็คือเป็นการอยู่ร่วมกันของรากับสาหร่าย ลักษณะจะเป็น เขาเรียกฝ้าสีขาวๆบนต้นไม้ในโรงเรียนเราก็มีนะคะเดี๋ยวให้กลับมาเรียนในห้องปกติแล้วก็มันจะมี วิชาขออภัยค่ะมันจะมีบทที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวครูจะพาไปสำรวจตามต้นไม้ นะคะ ต่อมาภาวะที่สองภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันสัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวกก็คือได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่แต่ถามว่าแยกกันได้ไหมแยกกันได้ไม่ใช่ปัญหานะคะ ตัวอย่าง ในภาพ ปลาการ์ตูนกับ ดอกไม้ทะเล เมื่ออยู่ด้วยกันก็คือปลาการ์ตูนจะวางไข่จะเป็นอาศัยดอกไม้ทะเลเนี่ยเป็นที่หลบภัยแต่ถามว่าปลาการ์ตูนแยกออกจากดอกไม้ทะเลได้ไหมได้นะคะ ต่อมาตัวอย่างในภาพก็จะเป็น แมลงกับดอกไม้ แมลง ดูดน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหารใช่ไหมในขณะเดียวกัน เมื่อดอกแมลงบินไปดอกนู้นดอกนี้ดอกนั้นที่เท้าของแมลงก็จะไปสัมผัสกับเกสรของดอกไม้ พอสมมติว่าไปดอกที่หนึ่งสัมผัสกับเกสรเพศผู้ พอไปดูดน้ำหวานของดอกที่สองที่เป็นเกสรเพศเมียใช่ไหม ก็จะสามารถช่วยผสมเกสรให้กับดอกไม้ได้ด้วย ต่อมานะคะ นกเอี้ยงกับควายนกเอี้ยงกับควายในที่ก็คือ นกเอี้ยงจะไปอาศัยอยู่บนหลังควายแล้วก็คอยจับ แมลงพวกเห็บพวกหมัดบนหลังควายเนี่ยกินในขณะเดียวกันควายก็จะไม่รู้สึกว่า คันตามผิวหนังนะคะ ภาพต่อมาภาพนี้ มดดำกับเพลี้ยนะคะ เพลี้ยจะได้ประโยชน์ จากการที่มดดำพาไปดูดน้ำเลี้ยงที่ต้นไม้ในขณะเดียวกันมดดำก็ได้น้ำหวานนะจ๊ะ ภาวะต่อมาภาวะอิงอาศัยภาวะอิงอาศัยในที่นี้ก็คือสิ่งมีชีวิตสองชนิดอยู่ร่วมกันฝ่ายหนึ่งได้ผลประโยชน์อีกฝ่ายไม่ได้หรือไม่เสียผลประโยชน์สัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับ0นะคะ ตัวอย่างในภาพก็คือเป็นวาฬกับเพรียงหิน วาฬเนี่ย ขออภัยเพรียงหิน ไปเกาะอยู่บนตัวของวาฬก็คือจะมีที่อยู่ใช่ไหม ในขณะเดียวกันวาฬก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็คืออยู่ก็อยู่ไปฉันไม่ได้มีผลกระทบอะไร หรือ ปลาฉลามกับเหาฉลามอันนี้เราจะได้เห็นกันบ่อยๆ ตั้งแต่ เราเคยเรียนเรื่องความสัมพันธ์ตั้งแต่ในช่วงชั้นที่1ป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยเราก็คือเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะครูก็จะมักยกตัวอย่างตลอด ปลาฉลามกับเหาฉลามก็คือว่า ตัว ปลาฉลามเนี่ยไม่ได้หรือว่าไม่เสียผลประโยชน์แต่ตัวเหาฉลามจะได้ผลประโยชน์เพราะว่าจะไปคอยกินเศษอาหารที่ปลาฉลามกิน ที่ติดอยู่ตาม ปากหรือว่าคางของปลาฉลามนะคะ ก็จะว่ายน้ำตามปลาฉลามไปทุกที่ปลาฉลามไม่ได้หรือว่าไม่เสียผลประโยชน์แต่เหาฉลามจะได้ประโยชน์นะคะ ภาพนี้เราเจอกันบ่อยมากตามต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นพวกมดแมลงมดแดงหรือว่าผึ้งต่อจะไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ไม่ได้ไม่เสียผลประโยชน์แต่บรรดาพวกสัตว์เหล่านี้ได้ประโยชน์เพราะว่าได้ที่อยู่อาศัยนะคะ ตัวอย่างภาพต่อมา พลูด่างกับต้นไม้ใหญ่หรือว่ากล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่ก็เช่นกัน พวกบรรดากล้วยไม้ต่างๆไปอาศัยอยู่บนต้นไม้แต่ว่ารากของเขาไม่ได้เจาะลงไปในเนื้อไม้แล้วก็ไปดูดสารอาหารจากต้นไม้นะคะ รากจะเกาะอยู่ที่เปลือกไม้ด้านนอกก็คือพวกรากเหล่านี้จะใช้วิธีการดูด ออกซิเจนในอากาศในการเจริญเติบโตเป็นส่วนใหญ่ ต้นไม้ก็เลยไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะ ต่อมาภาวะที่เท่าไหร่แล้วคะ4ใช่ไหมเป็นภาวะล่าเหยื่อ ภาวะเนี้ยเป็นภาวะที่สิ่งมีชีวิตบางชนิดไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เพราะฉันจะต้องกินเธอ นะ ฝ่ายหนึ่งได้ผลประโยชน์ก็คือเป็นผู้ล่าแต่ฝ่ายที่เสียผลประโยชน์ก็คือเป็นเหยื่อนะจ๊ะสัญลักษณ์จะเป็นบวกกับ ลบตัวอย่างมีอะไรบ้าง แมวกินปลา เสือล่ากวางล่ากระต่ายใช่ไหมกบกินแมลงพวกเหล่านี้ก็คือสัตว์ใดก็ตามที่กินสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ ด้วยกันเองจะเป็นผู้ล่าเกือบทั้งหมดเลยถามว่ามนุษย์เป็นผู้ล่าไหม มนุษย์ก็กินสัตว์แสดงว่ามนุษย์ก็เป็นผู้ล่าเหมือนกันแต่เราไม่ได้ออกล่าเหมือนกับเสือเหมือนกับสิงโตที่อยู่ในป่านะคะ ต่อมาภาวะนี้นักเรียนผู้หญิงบางคนเป็นกันบ่อยมาก ก็คือภาวะปรสิต หมายถึงการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ไปอาศัยอยู่บน สิ่งมีชีวิต สมมติว่ามีสิ่งมีชีวิตสองชนิดใช่ไหม สิ่งมีชีวิตชนิดที่หนึ่งเนี่ยไปเกาะอยู่บนสิ่งมีชีวิตชนิดที่สองและไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อน ทำไมครูถึงพูดถึง ผู้หญิงเมื่อกี้ ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงเป็น เหา ต้องไหมคะ เหาในที่นี้มาเกาะอยู่บนศีรษะของเราแล้วคอยที่จะดูดเลือด ในร่างกายของเราไป เมื่อร่างกายถูกดูดเลือด ร่างกายก็เสียเลือดถูกต้องไหมคะ ในขณะเดียวกันเขาก็มีความสุขมาก ได้อาหารได้เลือดของเราดูดทุกวันดูดทุกวันเราก็เลี้ยงใจดีมาก เลี้ยงและก็สะสมเพิ่มปริมาณเหาไปเรื่อยๆบนหัว ใช่ไหม ต่อมา ต้นกาฝาก ต้นกาฝากบนต้นไม้ใหญ่ อันนี้นักเรียนบางคนไม่ค่อยที่จะได้เห็นนะคะ เพราะว่าเราด้วยความที่เราเป็นในเมืองเราเจอแต่ตึกจะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าชนบทบ้านๆถ้าพูดถึงกาฝากก็คือจะเห็นทันทีว่า อ๋อ อยู่บนต้นไม้แบบนี้ ต้นกาฝากในที่นี้ไปอาศัยอยู่บน ต้นไม้ แล้วก็รากของมันเนี่ยจะเจาะลงไปในเนื้อของต้นไม้ แล้วก็ไปแย่งสารอาหารที่ ต้นไม้ดูดขึ้นมา แย่งสารอาหาร แย่งน้ำนะคะ แย่งไปแย่งมาแย่งกันจนต้นไม้ยืนต้นตาย และในขณะเดียวกันเมื่อต้นไม้ยืนต้นตายกาฝากก็ต้องตายตามไปด้วย เพราะว่าไม่มีสารอาหารนะคะ หรือ พวกเห็บหมัดที่อยู่บนสุนัข ก็จะเป็นปรสิตด้วยเช่นกันนะคะ ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่งเสียผลประโยชน์ และภาวะสุดท้ายคือภาวะแข่งขัน ภาวะแข่งขันในที่นี้ก็คือ เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต แล้วก็แข่งแย่งแข่งขันกันในการล่าเหยื่อ แย่งอาหารกัน ต่างฝ่ายต่างก็เสียผลประโยชน์ทั้งคู่นะคะ สัญลักษณ์ก็เลยเป็นลบกับ ลบนั่นเอง ทีนี้มาสรุป ความรู้กันอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตจะมีด้วยกัน 6 ภาวะด้วยกันใช่ไหมคะ ภาวะ พึ่งพาสัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวก สิ่งมีชีวิตไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ จะต้องอยู่ ร่วมกันไปตลอดการดำรงชีวิต ต่อไปภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ลักษณะคล้ายกับพึ่งพาเลย บวกกับบวกเหมือนกัน แต่ สิ่งมีชีวิตสามารถที่จะแยกกันอยู่ได้ ต่อไปภาวะอิงอาศัย การที่สิ่งมีชีวิตไปอาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่น แต่ไม่ได้ก่อความรำคาญให้กับ คนที่อยู่ด้วยนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับ0คนหนึ่งได้ผลประโยชน์อีกคนไม่ได้หรือไม่เสียผลประโยชน์ ต่อมาภาวะล่าเหยื่อ ภาวะล่าเหยื่อในที่นี้คือ การกินอาหารของสิ่งมีชีวิตใดสิ่งมีชีวิตหนึ่ง คนที่เป็นผู้ล่าก็จะได้ประโยชน์ส่วนผู้ที่ถูกล่าหรือว่าเหยื่อก็จะเสียผลประโยชน์นะคะ ภาวะปรสิตก็คือ การไปอาศัยอยู่บนสิ่งมีชีวิตอื่นแล้วไปสร้างความรำคาญให้กับ ถ้าเป็นบ้านก็คือมีผู้มาอยู่อาศัยแล้วก็สร้างความรำคาญให้กับเจ้าของบ้านนะคะ ฝ่ายหนึ่งคนที่มาอยู่อาศัยก็ได้ผลประโยชน์สัญลักษณ์จะเป็นบวกแต่ถ้าเจ้าของบ้านหรือคนที่ให้เพื่อนมาอาศัยอยู่ จะเสียผลประโยชน์นะคะและสุดท้ายภาวะแข่งขันก็คือต่างฝ่ายต่างแย่งกันเสียผลประโยชน์ทั้งคู่นะจ๊ะ ครูหวังว่านักเรียนจะพอ เข้าใจแล้วก็สามารถนำความรู้เหล่านั้นมาทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ได้นะคะครูจะให้แบบฝึกหัดไว้ด้วยกัน10ข้อโดยที่รอบนี้จะไม่ต้องปริ้นใบงานไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ด้วยนะนักเรียนเขียนแค่ข้อ1 2 3ไปจนถึงข้อที่10และนำข้อความที่อยู่ด้าน ขวามือเนี่ย กอไก่ขอไข่ไปจนถึงชอชิงที่เป็นภาวะความสัมพันธ์ต่างๆ ไปตอบเลยยกตัวอย่างเช่นข้อที่1เพรียงหินบนหลังปลาวาฬสีเทา สมมติว่านักเรียนบอกว่าเป็นภาวะปรสิตใช่ไหมข้ององูนักเรียนก็นำไปวางหน้าข้อที่1ได้เลยนักเรียนทำลงไปในสมุดที่เราซื้อมาใหม่นะคะ ถ้าบางคนที่ในคลิปก่อนหน้านี้ทำลงไปในสมุดอยู่แล้วก็คือต่อไปได้เลยแต่ถ้าบางคนที่ไม่เคยทำลงไปในสมุดเลยก็คือนักเรียน เอาสมุดที่ซื้อมาใหม่เนี่ยเขียนเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ไว้เลยนะคะแล้วก็ทำลงไปได้เลยเขียนวันรบกวนเขียนวันที่ให้ครูด้วยแล้วก็ลอกโจทย์และทำลงไปได้เลยนะคะ ครูหวังว่านักเรียน ควรจะเข้าใจนะคะไม่ยากนะคะมีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วในสไลด์ก่อนหน้านี้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คือเปิดทวนกลับไปได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เนื้อหาวิชาความรู้เรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ฝากให้นักเรียนไปอ่านทบทวนความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ค่ะสมัยศึกษาขอบคุณค่ะ